ก่อนการมาบวชที่วัดพระธรรมกายเนี่ย ชีวิตหลวงพี่เนี่ยก็เจอเรื่องราวกิเลสทางโลกเยอะทีเดียว ที่ทำให้ใจหลวงพี่เนี่ยหยาบเยอะมาก และทำให้หลวงพี่มีความรู้สึกว่า บางอย่างคิดก็ไม่อยากจะคิด ใครพูดก็รู้สึกมันแหนงใจ ไม่อยากจะฟังเขาพูดฟังแล้วไม่สบายใจ แต่พอวันนั้นมาฟังหลวงพ่อเล่าว่าการที่เรามานั่งต่อหน้านักรบเช่นอย่างคุณยายเนี่ย นักรบที่เป็นหนึ่งไม่มีสองเนี่ย นั่งนิ่งๆต่อหน้าท่านแล้วได้อะไรโอ้โหพวกเราจะขนลุกทีเดียว โอ้หลวงพี่ดีใจมากทีเดียว ท่านบอกว่าถ้าเรามานั่งต่อหน้าคุณยายเนี่ย คุณยายก็จะถ่ายพลัง ให้กับเรา แล้วถ้าเราทำใจนิ่งๆ เฉยๆไม่ต้องทำอะไร นั่งต่อหน้าท่านนะจ๊ะต้องอยู่ในสายตาท่านนะ ท่านนั่งไม่ได้อยู่ในสายตาท่านไม่ได้นะ ท่านจะถ่ายพลังให้กับเรา ถ่ายพลังถ่ายบุญบารมี ถ่ายวิชาความรู้ให้กับเรา แค่เรานั่งนิ่งๆจะนึกถึงท่านหรือไม่นึกถึงท่านก็ได้ นั่งเฉยๆแล้วเราจะสังเกตว่า ร่างกายของเรามันแปลกแปลกดี แปลกไม่เหมือนครั้งก่อนๆที่เรามานั่งที่อื่น หลวงพ่อท่านบอกอย่าไปกลัว อย่าไปตกใจ นั่นแหละกำลังดีเพราะคุณยายกำลังถ่ายพลังบุญบารมีกับพวกเรา นอกจากท่านถ่ายพลังแล้วท่านจะคุมให้ด้วยแล้วก็แก้ไขให้ด้วย หลวงพี่ก็เลยถามท่านว่าแก้อะไรครับ พวกเราก็เหมือนพวกเราก็เหมือนหลวงพี่อยากจะรู้ต่อว่าแก้อะไรครับ หลวงพี่ก็เลยถามเลย ท่านก็บอกว่า แก้สิ่งที่เคยบกพร่องมานับภพนับชาติไม่ถ้วน จนถึงปัจจุบัน คุณยายจะล้างใจเราให้หมดทีเดียว เพื่อเวลาเรากลับสู่บ้านของเราเนี่ย ภาพประสานการสร้างบารมีของเราจะได้งดงามเวลาเราฉายมาเนี่ยเราจะมีแต่ความปิติมีแต่ภาพดีๆเกิดขึ้นตลอดเวลา หลวงพี่จึงถามคุณยายต่อถามหลวงพ่อต่อว่า แล้วยายแก้ไขให้หมดเลยใช่ไหมครับ เพราะเป็นคำถามที่ตรงใจอยากจะถาม หลวงพ่อก็บอกแก้ให้หมดเลย ฉะนั้นนั่งต่อหน้าคุณยายเนี่ยให้ทำนิ่งๆเฉยๆไม่ต้องทำอะไร ทำใจสบายๆเนี่ย คุณยายท่านจะทำของท่านเอง นิ่งๆเดี๋ยวกายเราก็จะเบา ใจของเราก็จะเบา ท่านจะแก้ไขกายแก้หมดเลย จะแยกธาตุแยกธรรมแยกเห็นจำคิดรู้ภายในของเราเนี่ย แล้วก็เก็บวิบัติ เก็บบาปศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆที่เราทำข้ามภพข้ามชาติมาเนี่ย ซึ่งเป็นข้อบกพร่องเนี่ย เป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะนึกถึง เป็นสิ่งที่ไม่อยากจะให้ใครพูดถึง คิดเราก็ไม่อยากจะคิดถึง คนอื่นมาเล่าเราก็ไม่อยากจะฟัง ยายจะแก้ไขให้เกลี้ยงทีเดียว แล้วท่านก็ถามหลวงพี่อย่างนี้เอาไหม แล้วพี่ก็ตอบเอาครับ ดีใจมาก แล้วก็ถามท่านบอกแล้วกลั่นล่ะครับหลวงพ่อครับท่านก็บอกว่ากลั่น ก็คือร่างกายของเราประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟวิญญาณธาตุอากาศธาตุเนี่ย ทั้งธาตุจำเห็นกรรมคิดรู้ของเราเนี่ยมันยังไม่สะอาด มันเป็นธาตุที่เขาปลอมปนอยู่ในร่างกายของเราเพราะฉะนั้น เราลองสังเกตดูสิเจ้าว่าเวลาเราจะทำอะไรมันก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจ อยากจะทำดีบางทีมันก็ไม่ค่อยได้ดี อยากจะพูดดีมันก็พูดไม่สุดดีไม่ถึงดี อยากจะคิดดีมันก็ไม่ได้ดั่งใจ ยายจะแก้สิ่งเหล่านี้ออกไปให้หมดทีเดียว ธาตุธรรมของเราจะสะอาดบริสุทธิ์ขึ้นมาทันทีเอาไหม หลวงพี่ก็เอาครับหลวงพี่ก็ตอบทันทีเอาครับ แล้วก็เติมบุญแล้วครับหลวงพ่อ ท่านก็บอกเติมบุญเลยจ้ะ พอเรานั่งต่อไปนิ่งๆยายก็เติมบุญให้เลย พอเรากลั่น แก้ไขเสร็จแล้วเติมเลย คุณยายก็จะเติมความรู้สึกให้กับเรา เติมผังสำเร็จความเป็นหนึ่งไม่มีสองให้กับเรา แล้วถ่ายทอดพลังให้กับเราตลอดทีเดียว ถ่ายทอดผังเป็นนักรบ หนึ่งไม่มีสองเช่นอย่างยายให้กับเราเนี่ยอย่างนี้เอาไหมท่านก็ถามพี่บอกเอาครับ แล้วพี่ถามเราเอาไหม